จังหวัดระยองเปิดงานหละปูนออนทัวร์ของแทร่ม่วนคักมักหลายครั้งที่สองซึ่งจัดโดยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มีนาคม นายกันชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เป็นประธานเปิดงานหละปูนออนทัวร์ของแทร่ม่วนคักมักหลายครั้งที่สองซึ่งจัดโดยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มีนาคมนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแพชชั่นช้อปปิ้งเดสติเนชั่นจังหวัดระยองค่ะโดยมีนาง สุกลรัตน์จันมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน นางกัญชลาสุขิตกูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง นางสาวจุฬารัตน์นุ่มนิ่มพาณิชย์จังหวัดลำพูน และนางเกตกนกเดชมาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนร่วมเป็นเกียรติโดยในงานได้นำของดีเมืองลำพูนมาให้ชาวระยองได้ชมชิมช็อปกันอย่างจุใจ อาทิผ้าไหม ผ้าฝ้าย ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม กระเทียม หอมของดี ลำไย อาหารเครื่องดื่มสุดอร่อยนะคะ รวมไปถึงสมุนไพร ก็มีการมาวางจำหน่ายให้เลือกซื้อหากันจำนวนมากค่ะ และพบกับโปรแกรมท่องเที่ยวสุดชิลนะคะ ไปแอวลำพูนไม่ลำพัง ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรม ดี ไอ วาย ฟังดนตรีเพราะๆจากเมืองเหนือ และลุ้นรางวัลใหญ่เที่ยวฟรีภายในงานอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นภายใต้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูน ภายใต้โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวอัตลักษณ์วิถีลำพูน เพื่อเป็นการกระจายและขยายฐานนักท่องเที่ยวให้เกิดการรับรู้ และยกระดับสร้างมูลค่าเพิ่มทางการท่องเที่ยว เป็นการเปิดตลาดใหม่ๆ รวมถึงการสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการออกสู่ตลาดภายนอก ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอีกด้วยค่ะ ตลอดจนขยายโอกาสในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้า และบริการศักยภาพของจังหวัดลำพูน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมของดีประจำจังหวัดลำพูน ทางด้านสินค้า อาหาร และผลิตภัณฑ์สู่ภายนอกให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย รวมถึงกระจายรายได้สู่ชุมชน เพื่อเชื่อมโยงและขยายมูลค่าการค้า การลงทุนของผู้ประกอบการ เป้าหมายในจังหวัดลำพูน เพื่อเชื่อมโยงไปยังภูมิภาคต่างๆ ให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปอีกด้วยค่ะ